สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าร์ล่าเป้าท่านนี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ครับและเหมือนเดิมครับขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้สามคู่เนี่ยเลือกมาจากสองลีกในยุโรปในคู่แรกเราไปดูที่ลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันก่อนในเวลาสามทุ่มตรงนะฮะไปเตอร์ไปดูปีเตอร์โบโรครับทีมอันดับยี่สิบสี่อันดับบ๊วยนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางกุหลาบไฟแบล็กเบิร์นโรเวอร์สทีมอันดับเจ็ดโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นแบล็กเบิร์นกดเอาชนะไปสี่ประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับปีเตอร์โบโรชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับเกมล่าสุดเสมอทางบริสตอลซิตี้มันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางแบล็กเบิร์นเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองเหมือนกันครับเกมล่าสุดก็เสมอกับทางแบล็กพูลมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งเหมือนกันครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้ปีเตอร์โบโรเนี่ยตรงกลางจะมีทางแจ็คเทเลอร์ปั้นเกมนะครับหน้าเป้าจะเป็นทางจอห์นสันคลาร์กแฮร์ริสครับส่วนทางแบล็กเบิร์นเนี่ยวันนี้จะได้เบนจามินเบรตันดิอาสกลับมานะครับยืนคู่กับทางแซมกาลาเกอร์ในแนวรุกนะครับก็ต้องบอกว่าปีเตอร์โบโรมาตรฐานก็เป็นบ๊วยของ ตารางคะแนนแล้วนะฮะแล้วก็เป็นรองทางแบล็กเบิร์นทุกอย่างครับโอกาสตกชั้นค่อนข้างจะจะสูงมากแม้ว่าจะเล่นในบ้านเจอกับทางแบล็กเบิร์นที่แผ่วมาสักพักใหญ่ๆนะครับแต่ว่าวันนี้การได้ดิอาสกลับมาเนี่ยน่าจะทำให้ทีมของพวกเขาคึกคักขึ้นมาโดยเฉพาะในแนวรุกเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วเพื่อจะเข้าไปอยู่ในโซนเพลย์ออฟเลื่อนชั้นในซีซั่นหน้าแบล็กเบิร์นต้องสามแต้มเท่านั้นครับแล้วผมมองว่าแบล็กเบิร์นจะบุกมาชนะปีเตอร์โบโรได้ถึงบ้านสองประตูต่อศูนย์ครับคู่ที่สองเราไปที่กาโชซิลาอิตาลีกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับไปดูสเปเซียครับทีมอันดับสิบห้าวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางอินเตอร์มิลานทีมรองจ่าฝูงนะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นอินเตอร์มิลานเอาชนะสองประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับสเปเซียชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดเสมอทางเอมโปลีมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางอินเตอร์มิลานชนะสามเสมอสองไม่มีแพ้ใครนะครับเกมล่าสุดเอาชนะเวโรนามาสองประตูต่อศูนย์ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับนิสเปเซียเกมรับจะมีทางมาตินเอลิชครับตรงกลางซิโมเน่บัสโตนี่หน้าเป้าจะเป็นทางเรย์มานายนะครับส่วนทางอินเตอร์มิลาน ข้างหลังจะมีทางสเตฟานเดอฟรายครับตรงกลางมาเซโลโบรโซวิชและหน้าเป้าจะเป็นทางเอดินเชโก้ครับก็ต้องบอกว่าสเปเซียกลับไปอยู่ในทิศทางที่ดีนะครับหลังจากไปไปไปมามาโดยเฉพาะเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาทำได้ดีนะครับชนะมาสองเกมติดๆแล้วส่วนทางอินเตอร์มิลานเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาที่ดีครับห้าเกมหลังไม่มีแพ้ใครแต่ว่าช่วงหลังๆมีปัญหาเรื่องการจบสกอร์เหลือเกินหลังๆยิงน้อยลงไปเยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สเปเซียกำลังมั่นใจครับเล่นในบ้านน่าจะสู้ตายแพ้เนี่ยผมมองว่าแพ้แน่แต่ว่าอินเตอร์มิลานน่าจะทำได้ดีสุดแค่เฉือนเอาชนะเท่านั้นนะครับคนนี้ผมว่าอินเตอร์มิลานจะบุกมาเอาชนะสเปเซียได้ถึงบ้านแค่สองประตูต่อหนึ่งครับคู่สุดท้ายยังอยู่ในเมืองมิลานเหมือนกันนะครับในเวลาตีสองตรงไปดูเอซีมิลานครับทีมจ่าฝูงของลีกนะฮะวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเจนัวทีมอันดับสิบเก้าโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นอิมิลานเอาชนะสามประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับเอซีมิลานชนะสามเสมอสองครับเกมล่าสุดเสมอทางโตริโนมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางเจนัวชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับเกมล่าสุดโดนลาซิโอถล่มเละเลยนะครับสี่ประตูต่อหนึ่งครับ ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับเอซีมิลานแนวรับจะนำทัพมาโดนฟิกาโยโทโมรีครับตรงกลางบราฮิมดิอัสหน้าเป้าจะเป็นทางโอลิวิเยชีรูนะครับส่วนทางเจนัวข้างหลังจะมีทางนิโคล่ามักซิโมวิชครับตรงกลางอัลเบิร์ตกุดมุนซันและหน้าเป้าจะเป็นทางมัตเตียเดสโตรครับก็ต้องบอกเอซีมิลานแผ่วสะดุดเสมอมาสองเกมติดๆแล้วนะครับวันนี้เหมือนกำลังอั้นครับเล่นในบ้านบู๊แหลกแน่นอนเพื่อสามแต้มเต็มๆเพื่อจะฉีกหนีอินเตอร์มิลานที่จ่อมาอยู่ข้างๆข้างหลังเนี่ยแบบว่าเต็มที่แล้วนี่ต้องบุกเต็มที่ต้องลุยเต็มที่ครับมิลานส่วนเจนัวเนี่ยแผ่วเหมือนกันครับแพ้ในลีกมาสองเกมติดๆแล้วตัวเจ็บตัวแบนยังเยอะอยู่มากเพราะฉะนั้นดูแล้วเจนัวไม่น่าจะต้านไหวครับผมมองว่าเอซีมิลานแรงจูงใจสูงและน่าจะเปิดบ้านเอาชนะเจนัวสบายๆสามประตูต่อหนึ่งครับ สรุปต้าล่าเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่ลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเนี่ยปีเตอร์โบโรครับจะเล่นในบ้านแพ้กับทางแบล็กเบิร์นโรเวอร์ศูนย์ประตูต่อสองครับคู่ที่สองในกาโชเซเรียเนี่ยสเปเซียครับจะเล่นในบ้านแพ้อินเตอร์มิลานแค่หนึ่งประตูต่อสองครับและคู่สุดท้ายครับเอซีมิลานครับจะเปิดบ้านเอาชนะเจนัวสบายๆสามประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับชาวไซก้อยของพวกเรานะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ